สำหรับเกม Resident Evil แผ่นหนึ่งแผ่นสองนะครับ ตั้งค่าตามผมเลยครับผม แล้วก็ตั้งค่าให้เหมือนกันทั้งสองอันแล้วนะครับ โอเคผม speed limit นะครับผมเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยสาม หรือถึง ห้า นะครับ ประมาณนี้เท่ากับอันแรกเลย อ่า อันที่สองก็คือ เข้าไปที่แรกนะครับ Advanced นะครับผมไม่ต้องติ๊กถูกก็ได้นะครับจริง แล้วกดมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ดิสหนึ่งนะ โอเค กดไป อันที่สามนะครับ ไปที่ setting นะครับผม อันนี้ต้องเปิดนะครับผม อันนี้ก็อันแรกเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ต่างจากอันแรกที่ผมลงคลิปไป อันนี้ auto นะครับผม เหลือเต็มจอก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่คนเลือก อันนี้ผมเลือกไปอันที่หนึ่งนะครับผม กัน lag โดยเฉพาะเลยนะฮะ อันนี้ก็ติ๊กถูกให้ตามตามผมให้หมดอ่ะ <laughs> โอเค อันแรกไม่อันอันนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับผม เราเว้นได้เราเว้นไว้นะครับ มันจะทำให้เราเกมเด้งนะฮะ setting เหมือนเดิมครับผม ไปที่ hack นะครับ โอเค ติ๊ก ซี พี ยู speed นะครับ โอเค กดไป ติ๊กไป ติ๊กตามผมไป อันนี้ก็ติ๊กไปนะครับ โอเค เมื่อทำการติ๊กครบแล้วนะครับ เข้าเกมไปเลยครับผม มารอดูว่าจะลื่นไม่ลื่นนะครับ โอเค ผมอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ทุกคน ลื่นไหมล่ะ เฮ้ย ถึงภาพมันจะเล็กนะ แต่ทำให้เรารู้สึกแบบ smooth มากครับ โทรศัพท์ผมกากนะครับ ทุกคนบอกไว้เลยว่าผมใช้เป็น Hello จี เก้าสิบ ที นะครับ มันเป็นแรมที่แบบไม่ค่อยตีสเปคความแรงเท่าไหร่นะครับ ผมก็ยังเล่นได้นะครับ ทุกคนถือว่าดีนะครับ โอเค เราข้ามฉากไปเลยแล้วกัน เราไปบวกเลยนะครับ เพราะว่าถ้าบวกนี้ถ้าหลุดก็คือหลุดใช่ป่ะ แต่ผมจะลองบวกดูว่าจะหลุดไหมนะครับ ไอไอสัตว์เอ้ย ยิงไม่ทันครับ ไม่เป็นไรครับ ไป เตะไป แตกนะครับผม เฮ้ย ไม่หลุดนะครับ อุ้ย ฉากอะไรข้ามกันทันเฮ้ย ไฟติดอยู่ โอเค ไม่หลุด ไม่หลุด อันนี้ไม่หลุดจริง แต่ว่าเสียงอาจจะเสียงเกมอาจจะดูสูงกว่า เพราะว่าเราปรับ Limit Speed นะครับทำให้เรารู้สึกมีเฟรมขึ้นมาครับง่ายๆแต่ว่าเสียงอาจจะสูงมากๆนะครับเสียงเสียงพวกศัตรูเสียงฉากอะไรเงี้ยเสียงยิงปืนอาจจะสูงขึ้นนิดนึง มันก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับ ลองเล่นๆดูครับ ไปเลยเพื่อน อีกตีอุ้ยตายเลยเหรอ เฮ้ยทำไมลีออนเตะแรงไงวะ ผมปรับแบบ normal นะ ตาย โอ้โหสองตีนทีตาย โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ